จะทำบ่อปลาคราฟแบบอิฐประสานอย่างง่ายๆนะครับ อันนี้บ่ออิฐประสานของเรานะครับ กว้างหนึ่งเมตร ยาว หนึ่งจุดห้า เมตร ผมจะทำลึก หกสิบ เซนนะครับแรกเราก็ปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนครับ แล้วก็เรียงอิฐประสาน แล้วก็กะให้มันตรงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเอา พอเราพอเราได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะเอา <coughs> ได้ถึงความลึกที่เราต้องการ หกสิบ เซนนะครับ เราก็จะเอาเหล็กเนี่ยครับ ตอกลงไป แล้วผมก็จะ เทปูนผสมปูนเทไปตามร่องที่เราตอกเหล็กลงไปนะครับให้มันให้อิฐมันแข็งแรงไม่บินะครับ ตอนที่เราใส่น้ำลงไปครับ นี่ก็คืออิฐบล็อกประสานง่ายๆนะครับผม เราจะปูพื้นพื้นด้วยโฟมนะครับ ก่อนที่เราจะปูผ้าใบสำหรับ เลี้ยงปลานะครับ แล้วก็หยอดปูนนะครับ ไปตามเหล็กที่เราตอกไว้นะครับ เพื่อความแข็งแรงของอิฐประสานที่เราก่อนะครับ มันเราเติมน้ำจะได้ไม่ ไม่บิไม่แตกนะครับ พอเราปูผ้าใบแล้วก็โฟมรองพื้นเรียบร้อยแล้วครับ เราก็ เราก็ปูด้วยผ้าใบที่เราสั่งตัดมาทำบ่อนะครับ ผมสั่งตัดมาโดยเฉพาะครับ กว้างเมตรหนึ่งยาวเมตรห้าสิบนะครับ มันจะหนากว่าที่เราซื้อตามท้องตลาด หน่อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้บ่ออิฐประสานกว้างหนึ่งเมตร ยาวเมตรห้าสิบ ลึกหกสิบเซนนะครับ ตอนนี้เราก็ปูผ้าใบแล้วก็ก่ออิฐเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะซื้อปั๊มกับน้ำเติมน้ำลงไปนะครับ กองเราก็ใช้ถัง สีดำนะครับ มาทำกองอย่างง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราก็ไป ต่ออุปกรณ์เรื่องกรองน้ำอีกทีนึงนะครับ